เฮ้ยเอาดีๆ กล่องเดียวออกจริงเหรอ
โกลเด้นเติมเกม
เติมเกม rov เอช โอ เค ถูกคุ้มเติมไม่อั้น
พร้อมให้บริการ
เติมเกม เอช โอ เค กับ rov กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ
คือตัวหญิงเองนะคะไม่ได้ตั้งใจจะอัดคลิปแต่อย่างใด เพราะว่าเห็นมันเป็นมากับ skin Extreme ของลอเรียลอ่ะก็เลยอยากได้ เสียงหญิงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันรู้สึกตันดังแบบคัดจมูกมากตอนนี้ คือแบบเป็นหวัดไข้ขึ้นสูงมาก เนี่ยค่ะ ทุกคนกิจกรรมสงกรานต์หรรษาไอ้ตัวนี้อ่ะคือหญิงคิดว่าหญิงอ่ะไม่ได้ได้อะไรหรอกหญิงแบบ อยากได้ลอเรียลก็เลยลองเล่นๆดู เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าหญิงได้กรอบเฮเลนมาแล้ว ซึ่งหญิงอ่ะไม่มีนะทุกคนตั้งแต่แรกไหนลองเปิดเล่นๆเผื่อได้รอเรียล Extreme นะคะอ่ามาลุ้นกัน จะเห็นได้เลยว่าก็ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้องเป็ด มาแล้วหญิงจะพามาดูค่ะว่ามันได้จริงๆเหรอกล่องเดียวนะคะ เนี่ย ทุกคนกรอบเฮเลนมันมาจริง ๆ ด้วย คือหญิงก็งงนะคะ ถามว่ากรอบนี้สวยไหมหญิงก็มองว่าสวย และหลังจากที่ผ่านดราม่ามานะคะ หญิงขอพูดตรงนี้ว่า หญิงจะรักคนที่รักหญิงดีกว่าค่ะ เพราะคนที่ไม่ชอบเราต่อให้อธิบายไปยังไง เขาก็ไม่ฟังอยู่ดีค่ะ จากนี้ไปถ้ามีคอมเมนต์ดราม่าไม่เกี่ยวกับคลิปหญิงขออนุญาตบล็อกอย่างเดียวนะคะ ช่วงนี้อาจจะพากย์ได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าเป็นหวัด